สวัสดีครับ เอฟ ซี คนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ เช่นเคยนะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ ที่ มีความแปลก นะครับ คลิปนี้ก็จะมีเหรียญเป็นปริศนา เป็นเหรียญชนิดห้าบาท รุ่นเก่า พระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่เก้า นะครับ เหรียญนี้นะครับก็ยังไม่ทราบที่มาที่ไปของการผลิต นะครับ ว่าเป็นเหรียญทดลองการผลิตหรือว่าเป็นเหรียญตัวอย่าง หรือเป็นเหรียญ ผลิตน้อย นะครับ ก็ยังไม่มีข้อมูล เราก็พยายาม ตรวจสอบไปหลายๆช่อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง การซื้อขาย หรือว่าช่องสะสม ก็ยังไม่ได้ข้อมูล ไม่ได้รายละเอียดมานะครับ เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ก่อนที่จะไปติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล เช่นเคยนะครับ ก็ไปดูข้อมูลเหรียญนะครับ เหรียญชนิดห้าบาทที่ว่า ก็เป็นเหรียญรุ่นเก่า นะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็กของรัชกาลที่เก้า นี่คือเหรียญปกติทั่วไป ที่มีการ หมุนเวียนอยู่ในชีวิตประจำวันของแต่ละท่านแต่ละครัวเรือน ในยุคสมัยนี้ปัจจุบันนี้ นะครับ ลักษณะก็จะเป็น ด้านหน้าก็จะเป็นพระเศียรเล็ก นะครับ เป็นพระเศียรเล็กคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ด้านหน้า ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นรูปวัด นะครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม ชนิดห้าบาท นะครับ นี่คือ เอ่อ เป็นเหรียญปกติทั่วไป ส่วนขอบฟันเฟืองนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะสีทองแดง แล้วก็ สีขาว นะครับ ในส่วนของเหรียญนี้ก็เช่นกัน เป็นปีพศเดียวกัน ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเหมือนกัน ด้านหน้า เศียรเล็กเช่นกัน ด้านหลัง ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม ขอบฟันเฟืองก็เหมือนกัน นะครับ ส่วนเหรียญปริศนาที่ ได้ เกริ่นไว้ตั้งต้นตั้งแต่ต้นนั้นก็คือเหรียญนี้ นะครับ ปีพศก็เป็นปีพศเดียวกันกับรุ่น ธรรมดาสองเหรียญที่ผ่านไป นะครับพระเศียรก็จะเป็นพระเศียรเล็กรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ก็จะเป็นพระเศียรเล็กเหมือนกัน ในส่วนของด้านหลัง นะครับก็เป็น เหมือนกันรูปวัดชนิดห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม เหมือนกัน นะครับ แต่ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันก็จะ ขอบ ขอบด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะมนไม่ไม่ไม่มีเหลี่ยม นะครับก็ก็มาดู ก็มาดูเหรียญ นะครับด้านขวามือนะครับจะมีเหลี่ยมเก้าเหลี่ยม ส่วนเหรียญซ้ายมือไม่มีเหลี่ยม จะเป็นลักษณะมน นะครับนี่ก็คือปริศนาของของเหรียญเหรียญนี้ที่ทางช่องของเราพบเจอ นะครับ ก็คิดว่ามันแตกต่างนะครับก็มาให้ข้อมูล เอฟ ซี อันในส่วนของด้านหลังก็จะเช่นกัน ส่วนเหรียญด้านขวามือก็จะเป็นเหลี่ยม เหรียญซ้ายมือก็จะเป็นลักษณะ ขอบมน นะครับ ขออภัยนะครับเมื่อสักครู่เหรียญหล่นไป นะครับ ก็จะมีความผิดพลาดนิดหน่อย นะครับนี่คือด้านหน้าด้านหลัง นะครับในส่วนของตัวเลขและตัวหนังสือก็จะ มีความ ผิดเพี้ยน ไปนิดหนึ่งนะครับเหรียญขวามือก็จะชัดเจน ส่วนเหรียญซ้ายมือนี่ก็จะมี เป็น ลางเลือนลางนิดหนึ่ง นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นมนุษย์ทำขึ้นนะครับ ไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นเป็น เกิดขึ้นจากการผลิตผิดพลาด ของเหรียญนี้ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับไปดูขอบฟันเฟือง เนี่ย นะครับขอบฟันเฟือง ไม่มีสีไม่มีสีทองแดง นะครับไม่มีสีทองแดง มีสีขาวล้วนๆแต่เป็นปีพศเดียวกัน แล้วก็บางกว่ากัน นะครับ เอาไปอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางก็จะเป็นสีขาว ผิดกันนะครับ ผิดลักษณะผิดรูปแบบ นะครับไม่ว่าจะเป็นสีและก็ความบาง นะครับ ในส่วนของปีพศก็จะเหมือนกัน เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเหมือนกัน นี่คือเหรียญปริศนาเหรียญตรงกลาง นะครับ เหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้จะเป็นเหรียญ รุ่นเก่าโบราณ นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ รุ่นเก่า รุ่นเก่าตราตราแผ่นดินนะครับเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้า เหรียญตราแผ่นดินเนี่ย จะมี ขอบฟันเฟืองเป็นลักษณะเหมือนกัน แบบนี้ หรือว่าเหรียญ เรือสุพรรณหงส์ก็เหมือนกันชนิดหนึ่งบาทเหมือนกันปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ อีกรุ่นหนึ่ง ที่เหมือนกันก็คือ เหรียญ ที่ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็เหมือนกัน นะครับนี่คือเหรียญรุ่นใหม่ สำหรับ การผลิต เหรียญชนิดห้าบาท รุ่นเก่า พระเศียรเล็ก แต่ก็ มีเหรียญเหรียญนี้ เป็นปริศนาปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นะครับลักษณะบาง ไม่มีสีทองแดง แต่ราคาก็ ไม่มีกระแสเกี่ยวกับราคาซื้อขายไม่มีกระแส นะครับ ไม่รู้ ว่าเป็นเพราะ สาเหตุอะไรนะครับ จากการผลิต นะครับคณะกรรมการ ที่ อยู่ในกองกระสาบ ก็ไม่มีข้อมูลให้ นะครับสำหรับเหรียญเหรียญนี้ ดังนั้นนะครับทางช่องของเราก็ จะมาให้ เอฟ ซี ได้ชม ได้รับรู้ข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญชนิดห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทำไม ถึงมีสองแบบ สองบล็อก นะครับ สองสี ในส่วนของขอบฟันเฟือง ครับก็รบกวน เอฟ ซี มานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาในการอธิบายคลิปนี้ เหรียญปีพศนี้ก็ใช้เวลา สิบนาทีนะครับ ใช้เวลาสิบนาที ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเหรียญข้อมูลเหรียญปริศนา ชนิดห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ที่ปีพศเดียวกันทำไมไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ใช่ว่ามีเหรียญเดียวนะครับ ก็มี อ่า เอฟ ซี ทางนครราชสีมานะครับ ส่งรูปมาให้ดูแบบนี้แหละ เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับ ขอบมนไม่มีเหลี่ยมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ตัวหนังสือตัวเลขก็จะเหมือนกัน ปีพศเดียวกัน ขอบฟันเฟืองก็เหมือนกันนะครับ ก็ขอซื้อนะครับ ก็ไม่ขาย เขาก็บอกว่าเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับ นี่ก็คืออ่าสามารถยืนยันได้ว่าไม่ใช่มีเหรียญเดียวนะครับ มีพวกมีคนอื่น เอฟ ซี ท่านอื่นก็มีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็รบกวนเวลามาพอสมควร ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ